สวัสดีค่ะ
อุ้ ยสนักสนัก
อายุกี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้วครับ
สองขวบค่ะก่อนเด้อ
ทำอย่างนี้ได้ไหม ทำแบบนี้ได้ไหมครับ ทำกระต่ายได้ไหม
อ่ะชู่
ทำแบบเนี้ย เนี่ย ทำได้ไหมครับ
อ้าวทำไมไม่ทำเขาทำได้เขาบอกแม่เขาทำงานทุกวันชู่ๆเห็นไหม
อ่า
ชู่โอ
เก่งจังเลย
้ยเก่ งบอกนะทับชู่ๆก่อนนะทับชู่ๆเร็ว
กินข้าวยังครับ
มากินน้ำได้ไง
กินกับอะไรอ่ะ
ยังไม่กินเลย
กินกับอะไรครับ
อ่ะยิ้มสวยๆก่อนนะยิ้มสวยๆยังไง
ยิ้มมาสวยยังไง
ยิ้มสวยยังไง
อ่า
ยิ้มสวย
ถ้ายิ้มแบบไม่สวยล่ะยิ้มยังไง ยิ้มแบบไม่สวย
ยายไปไหว้พระด้วยยาย
โอ้ยไม่ได้ตั้งรักอยู่ไปรวด